สวัสดีนะคะ คลิปนี้จะพาทุกคนมาดูรีวิว การจัดอาหารโรงแรมของญี่ปุ่นนะคะพอดีเรามีโอกาสได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นไปพักโรงแรมหรูๆเขาจัดสไตล์อาหารแบบไหนนะคะ มาดูนะคะ ส่วนใหญ่เลยเท่าที่ดูโต๊ะหนึ่งเขาจะจัดไว้แค่4คน แล้วเวลาทานอาหารเขาจะมีถาดรองแบบนี้นะคะ มีอุปกรณ์ให้เราหยิบใช้นะคะเสร็จแล้วเขาจะมีถาดเหลี่ยมๆเป็นหลุมๆแบบนี้ ถาดเขาจะเล็กๆเขาจะไม่เน้นถาดใหญ่มากนะคะ ตักอย่างละเล็กอย่างละน้อย คือเขาเน้นกินเป็นส่วนตัวไม่ให้กินเป็นส่วนรวมนะคะ อันนี้ก็คือเครื่องเคียงนะคะ เครื่องเคียงต่างๆ เช้านี้เขาเลี้ยงของสดค่ะ จะมีปลาหมึกสดปลาแซลมอนสดนะคะ แล้วก็กุ้งสดๆ อันนี้นะคะ นี่คือเครื่องเคียงที่เขาให้กินสดๆนะคะ แล้วแต่ใครชอบค่ะ ใครชอบสไตล์แบบไหนก็ชอบแบบนั้น มาทานแบบนั้นนะคะ ใครชอบของสดๆนะคะ วาซาบินะคะ ฉุนขึ้นจมูกเลย ปลาแซลมอนนะคะ ปลาแซลมอนดิบๆ ใครชอบเมนูนี้รับรองถูกใจนะคะ หลังจากมุมสดๆนะคะ นี่เราพามาดูเครื่องเคียงที่ทานสดๆ ต่อไปนะคะ หลังจากดู มุมนี้แล้วนะคะ ของสดแล้ว ต่อไป มาดูมุมเครื่องดื่มบ้างนะคะ เครื่องดื่มเขาก็จะจัดไว้เป็น ชุดๆแบบนี้นะคะ จะมีน้ำนะคะ อันนี้ก็จะไม่ต่างจากโรงแรมในบ้านเราสักเท่าไหร่นะคะ ใครเลือกดื่มน้ำอันไหนก็กดเองตามใจชอบ อันนี้เขาก็ยังมีบริการนะคะ นอกจากน้ำดื่มประเภทนี้แล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่ง นะคะ น้ำดื่มที่พวกเป็นชากาแฟนะคะ
เอ๊ะทำไมออกสองมุม
ใครชอบชากาแฟ ใครชอบน้ำดื่มประเภท
มีอย่างเดียวให้เราเลือก
ผลไม้นะคะ ก็มีให้เราเลือกทานหลากหลายรูปแบบนะคะ
มีเติมยังน้ำไม่ใช่น้ำมีแค่กาแฟไม่ใช่น้ำ
เลือกทานตามใจชอบค่ะ อันนี้ลักษณะการบริการของเขานะคะ
อ๋อน้ำแข็งก็มีน้ำเย็นก็มี
นี่เราถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ ว่าการบริการของคนญี่ปุ่นกับการบริการของบ้านเราแตกต่างกันไหมนะคะ
นั่นนมไหมเนี่ย นั่นนมไหมเนี่ย
อันนี้คือน้ำจะมีให้เรากดหลากหลายเลยนะคะ ชอบน้ำอะไรก็กดเอานะคะ คำว่าอาหารญี่ปุ่นนะคะ รสชาติมันก็จะจืดๆอยู่แล้ว แต่ที่สำคัญเขาจะเน้นทานปลาค่ะ ปลาแซลมอนของเขานี่ เยอะมากนะคะ ทุกมื้อเขาจะมีบริการปลาแซลมอน อันนี้ก็จะเป็นพวกไข่แล้วก็ บิลกี้นะคะ ไส้กรอก อันนี้จะเป็นเมนูมุมสลัดนะคะ
เช้าเลย
ใครชอบทานเมนูมุมสลัดก็ดังด้านนี้เลยค่ะ ส้มของเขาก็จะแปลกจากบ้านเราคือเขาจะไม่เอาเปลือกออกนะคะ
ไม่แน่ใจ มันจะเป็นขวดๆก็ไม่แน่ใจใช่น้ำสลัดไหม
แต่แล้ว อันนี้ส้มนะคะ เขาไม่เอาเปลือกออก
น้ำสลัดเป็นขวด
นะคะ อันนี้มุม ทานแบบอาหารแบบเบาๆท้อง อันนี้เป็นประเภท เครื่องเคียงของเขาจะเยอะมากเลยนะคะ ของคนญี่ปุ่น เครื่องเคียงเยอะมากเลย อันนี้จะเป็นซุปนะคะ
ซุปอันนี้เป็นซุป
ซุปข้าวโพด ใครชอบทานซุปก็ประเภทนี้เลยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นข้าวญี่ปุ่นนี่อร่อยมากเลยนะคะของเขาเม็ดป้อมๆสั้นๆ
ข้าว
แต่ว่าเกาะกันเป็นก้อนอร่อยมาก อันนี้เครื่องเคียงสำหรับทำน้ำซุปนะคะ
อันนี้ ซุป
ใครชอบทานซุปเขาก็อาจจะมีเครื่องเคียงให้เราตักใส่นะคะ
น้ำซุปอันนี้น้ำซุป
จากคล้ายๆหอม
จากใส่ถ้วยเสร็จแล้วเครื่องน้ำซุป
มีสาหร่ายคล้ายๆหอมซอย แล้วก็ เครื่องเคียงเขานั่นก็คือหม้อน้ำซุปที่เราตักใส่นะคะ เราชอบเราก็ตักใส่ลงไป
ชอบเลย
บางคนชอบทานน้ำซุปร้อนๆนะคะ เขาก็จะมีบริการหลากหลาย อันนี้ถ้วยค่ะ ถ้วยสำหรับใส่น้ำซุป ถ้วยเขาจะไม่ใหญ่มาก อันนี้จะมาโซนขนมปังนะคะ ใครชอบทานประเภทชากาแฟขนมปังตอนเช้าไม่ทานข้าวก็ทานอาหารเบาๆท้องประเภทนี้นะคะ ลักษณะของเขาก็จะมีประมาณนี้นะคะ พวกขนมที่ทานกับขนมปัง อันนี้ก็จะเป็นผักนะคะ ผัดผักของเขาคนไหนที่ชอบทานผักนะคะ
นี่จะผักนึ่ง ผักนึ่ง
ก็จะมีผักให้เราทานนะคะ อันนี้หม้อนี้นะคะ
นี่ซุปถั่ว
อันนี้นี่เขาเรียกว่าอะไรถั่วเน่านะคะ คือทานคือคนญี่ปุ่นนี่เขาจะชอบทานถั่วเน่า อันนี้ไก่ทอด นะคะ เมนูนี้ไก่ทอด ไปที่ไหนไม่พ้นไก่นะคะ ไก่บ้านเราก็มี อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ผัดเนื้อนะคะ
นี่ผัดคล้ายๆผัดผงกะหรี่นะกลิ่นผงกะหรี่
ก็เรียกว่าเนื้อกวางนะกวางเนื้อกวางไม่ใช่เนื้อหมูเนื้อวัวนะคะ
นี่ ผัดผงกะหรี่
เนื้อกวาง อร่อยค่ะ การบริการขนมปังของเขาทำไว้2จุดนะคะ จุดแรกที่เราให้ท่านดูเมื่อสักครู่นี้ อันนี้ก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะคะ เป็นโซนขนมหวาน นี่เขาจะจัดเรียงไว้แบบนี้ค่ะ หน้าตาน่ารักชิ้นเล็กๆนะคะ เขาทำไว้ชิ้นเล็กๆน่ารักมากเลย ค่ะ อันนี้ของหวาน โซนของหวานคือขนมทานเล่นนะคะ ใครชอบแบบไหนสไตล์แบบไหนก็แบบนี้เลยค่ะ ชอบแบบไหนก็ทานแบบนั้น อันนี้หลากหลายมากนะคะ ที่เขาจัดไว้ให้เราดู
เป็นถั่วอันนี้อันนี้
เนี่ยค่ะที่เราบอกเมื่อสักครู่นี้ที่ว่าซุปถั่วเน่า คือคนญี่ปุ่นชอบทานเพราะว่ามันมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ
อ๋อไม่ใช่แกงอะไรก็ไม่รู้ในเคอรี่อ่ะ แกงอะไร